สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องเคมอีกแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับการ reaction ในวันนี้นะครับ ก็เราจะมาทำกันต่อเลยนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำของ Into One ไปแล้วนะครับผมที่มีการไปแสดงนะครับในงานของ 616 นะครับผม Kuaishou นะครับที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับเพลงที่ไปโชว์นะครับผมก็จะเป็นเพลงThe Magic Bomb ใช่ไหม ที่เหมือนว่าน่าจะเป็นเพลงดังใน TikTok นะครับผมของจีนนะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือ Slay and Play นั่นเองนะครับผมก็ทั้งหมด 2 เพลงด้วยกันนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็ไปชม reaction นะครับผมทั้ง 2 เพลงนี้กันเลยนะครับ โอ้ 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 stage ใหญ่เหมือนกันเลย โอ้ชุดน่ารัก โอ้โห ไม่น่ารักละ <laughs> เซ็กซี่เฉย
太阳伞，调整角度，考虑沙滩椅，冲浪板，等待中午蓝色好天气。放下窗，通过身体 Q 弹苹果肌，过路的锁定目光在我的街头。时间可盐可甜，一点一滴打基础。实现自律自由，再接再厉没束缚。成长没有包袱，我行我素不结束。来吧来吧，加油！唤醒鸟群来跳舞。马甲线乖乖，学霸小麦多可爱，送自己礼物，独享奢侈好身材。马甲线乖乖，有氧无糖要离开，怪我凡尔赛，不爱修图爱自拍。
เหมือนแบบ เพลง แอโรบิกอะ
双肩包，清洁自然采集免疫力，棒球帽，白大猩猩个性自定义，心头好，藏在那片美丽专属地，姐妹们摘取星光来点燃篝火机，学校可盐可甜，一点一滴打基础，实现自律自由，再接再厉没束缚，成长没有包袱，我行我素不特殊，来来吧加入，唤醒要素来跳舞。马甲线乖乖，学霸小麦多可爱，送自己礼物，独享奢侈好身材。马甲线乖乖，有氧无糖要离开，自由的时代，I don't care 谁心爱。马甲线乖乖，学霸小麦多可爱，送自己礼物，独享奢侈好身材。马甲线乖乖，有氧无糖要离开，怪我凡尔赛，不爱修图爱自拍。If you try,
โอ้ สวยมาก อืม โอ้โห โอ้โห
one more try. If you try, you will do better next time. If you try, take a break, one more try. If you try, you will do better next time.
อืม ก็คือแสดงต่อเลย
现在日常你眼前的这女孩，用限量的推进，享受她期待。Yeah，助力裙摆在上他一颗子弹。现在笑看我的人还不在我名单。No sugarcoating it, I'm so ready for this shit. Get down, get down. If you wanna get my heart, then you better get down. Get down. 不然掉的是圈套，准备开始期待。Get down.
คือถ้าไปอยู่ตรงนั้นนี่น่าจะมันมากอะ
不会退出是失败。马尾摇摆 to say hi hi。燃烧
ชอบท่อนเนี้ยมากเลยอะ
依旧可会心多愉快。
ท่อนนี้แบบอินเตอร์มาก
如
ดนตรี
的少女心的感慨，准备好加速形成迭代。I'm too strong for you to fight。不完美时间点，也能欣赏新世界。Get down, get down. If you wanna get my heart, then you better get out. Get down. 不然掉的是圈套，准备开始期待。Get down, 成功每一个现在，不会被出奇怪。跟着我的比赛，没有参考的你自己品牌。满心长满地下不是污点，是我没听过梦的扎进我双马尾，绝不容许再去后悔。如果我坚不可摧，就不需要赞美。不得全部虚伪，不得对爱不跟随。Get down, get down.
อืม
If you wanna get my heart, then you better get down. Get down.
อืม
扎起头发 get down. Get down. 扎起头发 get down.
ผมทิปเหรอ่ะ
Ooh yeah. 我要的不止漂亮，要找一群力量。啦啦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 ，Get down。心说它只能甜，还有坚硬的一面。Get down, get down. If you wanna get my heart, then you better get down.
哒哒哒哒。不必不安的城堡，假装马尾摆 down。就让我的心跳声随着慢慢摆 down。
รู้สึกว่ามุมกล้องของงานเนี้ยคือ ดีมากอะไม่รู้ดิ คือรู้สึกว่ามันแบบ โอเคอะ คือถ้าเทียบกับงานที่ผ่านๆมา มันก็จะแบบว่าสังเกตได้ คืออันนี้ก็จะดู มุมกล้องจะดูมีความแบบอินเตอร์นิดนึงอะไม่รู้ดิ คือมัน smooth อะมันรู้สึกว่ามุมกล้องมัน smooth การ เปลี่ยนการอะไรเงี้ย transition อะไรเงี้ยก็คือดีเลย คือเต้นต่อกัน2เพลงเลยใช่ป่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า energy อะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ drop ขนาดนั้นนะครับจากที่แบบว่าดูตอนนี้นะ รู้สึกว่า energy ยังแบบ ยังได้อยู่อะยังไม่ได้แบบว่า drop ขนาดนั้นอะเป็นการพัฒนาที่ดีนะครับผม เสียงร้องอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกว่ามันยังเต็มอยู่นะ อันคือใหญ่มากนะครับสำหรับงานนี้ก็คือโอ้โห นะจัดหนักจัดเต็มของจริง ก็ได้ข่าวว่าเหมือนวันที่ 17 ใช่ไหมจะมีการปล่อยเพลงใหม่ นะครับผมจากข่าวล่าสุดที่ได้ยินมานะ ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมช่วง 10 โมง 11 โมงนะครับว่า จะมีการปล่อยเพลงใหม่ออกมา เหมือนชื่ออัลบั้มจะชื่อว่า Fearless Girl นะเท่าที่ไปอ่านมานะครับผม ก็ ต้องมารอติดตามพรุ่งนี้นะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับนั่นแหละครับผมนี่ก็เป็นการ reaction นะครับผม stage นะครับของสาวๆ BonBonGirls 303 ทั้ง 7 คนนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกด Like กด Share แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ